คณะทำงานระดับสูงว่าด้วยการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของอาเซียนครั้งที่ 41 ผ่านระบบประชุมทางไกลเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่ประชุมได้หารือประเด็นสำคัญอาทิด้านเศรษฐกิจสำคัญที่อาเซียนจะผลักดันในปีนี้การทบทวนแผนงานประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 2568 การจัดทำวิสัยทัศน์อาเซียนภายหลังปี 2568 และการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูอาเซียนภายหลังสถานการณ์โควิด-19 ที่ประชุมเน้นย้ำความสำคัญของการเร่งจัดทำแผนดำเนินงานในประเด็นใหม่ๆเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในทางปฏิบัติอาทิการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ของอาเซียนว่าด้วยการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 เพื่อเตรียมความพร้อมของอาเซียนในการรองรับการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลและประเด็นเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะในสาขาด้านการเกษตรพลังงานและด้านการขนส่งนอกจากนี้ยังได้หารือแนวคิดสำหรับยุทธศาสตร์อาเซียนด้านความเป็นกลางทางคาร์บอนเพื่อกำหนดแนวทางในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นประเด็นทั่วโลกกำลังให้ความสนใจโดยอาเซียนจะหารือในรายละเอียดในเรื่องนี้ต่อไปสำหรับข้อเสนอที่ได้จากการประชุมครั้งนี้จะนำเสนอต่อที่ประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่ 28 ในระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคมนี้นอกจากนี้ที่ประชุมยังหารือเกี่ยวกับการประเมินคู่ค้าที่มีศักยภาพของอาเซียนในอนาคตโดยบังคลาเทศแสดงความสนใจจัดทำการศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดทำความตกลงทางการค้าเสรีหรือ FTA ยังได้หารือแนวทางในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจกับสภาเศรษฐกิจโลกในอนาคตเพื่อแสวงหาความร่วมมือเรียนรู้จากประสบการณ์องค์ความรู้ของ WEF และเสริมสร้างบทบาทของอาเซียนในเวทีระดับโลกต่อไปทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน